สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่กับนกยุงนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ V Group Honda ค่ะสาขาหนองแขมค่ะ วันนี้มีส่งมอบรถหนึ่งคันนะคะ เป็น City Hatchback RS สีขาวมุกนะคะ อยู่ข้างหลังนกยุงเลย เดี๋ยวยุงพามารีวิวรอบๆคันนะ คันนี้นะคะก็จะอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นี้ติดชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันไปเลย เป็นของ Ultimate นะคะ แบบนี้เลยอ่ะพามาดูรอบๆคันกัน ติดคิ้วกันสาดนะคะ สเกิร์ตก็จะเป็นท่อคู่แบบนี้ค่ะ สวยงามมาก แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยสีเดียวกับตัวรถนะคะ ภายในก็ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีกล้องบันทึกภาพหน้ารถแบบนี้ มี memory ให้ค่ะ อ่ะรถคันนี้ค่ะ ก็จะมีกุญแจให้สองดอกนะคะ วิธีล็อกรถนะคะ จะมีอยู่สองวิธีค่ะ ล็อกจากกุญแจหรือว่าจะล็อกจากปุ่มตรงนี้ก็ได้นะคะ กดไปครั้งหนึ่งจะมีสัญลักษณ์กระพริบแบบนี้ที่กระจกนะคะ อันนี้คือล็อกเรียบร้อยแล้ว ถ้าอยากเช็คว่าล็อกเรียบร้อยหรือยังให้ เช็คจากประตูด้านหลังแบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้คือล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีปลดล็อกนะคะ มีอยู่สองวิธีเหมือนกัน ปลดจากล็อกจากกุญแจตรงนี้นะคะ หรือว่าสอดมือปลดล็อกได้เลยนะคะ นี่ กรณีที่สอดมือปลดล็อกได้นะคะ กุญแจต้องอยู่ห่างจากตัวรถไม่เกิน แปดสิบ เซนนะคะทุกคน สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อมาหาเราได้นะคะ inbox มาได้เลยนะคะ